สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมจะปามานะครับ ตัวเช็คนะครับ มอเตอร์พัดลม หม้อน้ำนะครับ ฮอนด้า เจ๊ส นะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ตรวจสอบง่ายๆ เบื้องต้นได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ติดเครื่องอะไรนะครับ สังเกตดูว่าพัดลมฝั่งตัวนี้นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เบื้องต้นช่างเกมลองไม้เคลียร์ๆดูนะครับ นะครับ เราเช็คเบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่หมุนนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมุนนะครับ โดยทั่วไปแล้วมันจะต้องหมุนพร้อมกันนะครับ อาการแบบนี้คือจอดติดไฟแดงแล้วความร้อนขึ้นนะครับ จะเป็นสีแดงเลยนะครับ ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ แต่ถ้าวิ่งปกตินะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าพัดลมมันไม่ทำงานนะครับพัดลมไม่ทำงานนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการเช็คนะครับของช่างเกมนะครับ โดยที่ใช้ test lamp นะครับ เอามาดูกล่องฟิวส์นะครับ เบื้องต้นนะครับ อย่าเพิ่งไปถอด อย่าเพิ่งไปแกะนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับ ดูสัญลักษณ์นะครับ อ่า ดูฟิวส์สามสิบแอมป์นะครับ สัญลักษณ์หม้อน้ำเห็นไหมครับ อ่า พัดลมหม้อน้ำ และอันข้างล่างก็ สามสิบ แอมป์ไม่ขาดนะครับ ใช้ test lamp นะครับ คีบกาวที่หัวน็อตตัวถังรถเลยนะครับ อ่า เรามาเช็ครีเลย์นะครับ ทำงานปกตินะครับ เพราะว่าพัดลมอีกตัวหนึ่งหมุนอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวช่างเกมจะเอา test lamp ไปวัดที่ตรงปลั๊กของพัดลมเลยครับ ว่าจะไฟจ่ายมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ถ้ามันทำงานมันต้องทำงานพร้อมกันนะครับ ไฟมันก็จะจ่ายมาเหมือนกันนะครับไฟมาเลี้ยงระบบปกตินะครับ ไม่มีการช็อตหรือดีเลย์ดีเลย์ปกติหมดนะครับ เราสามารถฟันธงได้เลยนะครับ ว่ามอเตอร์พัดลมตัวนี้เสียนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้ารถนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ หรือตรงข้ามกับไดชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลามันตัดมันตัดพร้อมกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ